เจ๊พาก็ขายอีกที่นึงแต่ถูกไล่ที่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยมาขายตรงนี้ อ๋อ เลยแบบให้เขากินแบบอิ่มๆจุกๆไปเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม โหดูดีทุกคน หืม อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทดีทุกคนดูนี่ มองไม่เห็นข้าวจ้า อื้อหือยังไม่พอ เดี๋ยวนะ สองจานเหรอคะเนี่ย
อันนี้พิเศษค่ะหนึ่งจาน
อ๋อพิเศษหนึ่งจาน ว้าว
หมูครึ่งโลทำไง
หมูครึ่งโลจริง ดู ตักสองทัพพีไปแล้วนะ ดูทุกคน สาม โอ้โห ก็คือไม่เห็นข้าวแล้ว เมื่อกี้ข้าวก็เยอะนะ ตอนนี้ไม่เห็นข้าวแล้วจ้ะ โอ้โห นี่เป็นรายการเมนูอาหารนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบของทางร้านค่ะทุกคน อื้อหือ ยอดเลย ใครสายพริกแห้งนะ มาที่นี่ได้เลย อ่า อ่า นี่ค่ะ ก็เตรียมทำกระทะต่อไปเลย ทำทีละสองเตาเลยค่ะทุกคน สามเตาข้างหลังไว้ทำ เอ่อ ไข่ ไข่ดาว ไข่เจียวอะไรอย่างงี้นะคะ นี่ค่ะ อ่า อือหือ ดูดิ อันนี้ อันนี้ต่อปริมาณหนึ่งจาน นี่ปริมาณหนึ่งจานนะคะ แล้วเขาผัดแบบแห้งๆอ่ะ เออ คือดี ผัดแบบแห้งๆ หอมๆเลย มาค่ะ อืม นี่ อือหือ อุ้ย บรรยากาศดีเหมือนฝนจะตกเลย <laughs> อู้ดูดีได้แบบเต็มๆเลยอ่ะ อันนี้หกสิบเหมือนกันไหมคะ
อันนี้หกสิบค่ะ
หกสิบ โอ้โห ดูดิ เต็มชาม เต็มถ้วย เต็มจานเลย ดูดิ มองไม่เห็นข้าวเลย ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อ่า เรามาดูกันนี่
เอาอะไรต่อไปครับ
เขาก็จะทวนออเดอร์กับคุณลูกนะคะ อ่า ทำสองเตาจ้ะ คือที่นี่เน้นผัดแห้งๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผัดแบบแห้งๆ แล้วก็พริกแห้งด้วยนะ นี่ค่ะ ดูกัน นี่พริกแห้ง ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ของโมปะคะเนี่ย
อันนี้ยังค่ะ
ยังนะคะ โอเค
เป็นไข่เยี่ยวม้า
นี่เขาแบบคั่วหมูก่อนอะ ค่อยใส่พริกอะ นะคะ เครื่องปรุงนะจ๊ะ ก็จะมี เอ่อ น้ำปลา น้ำตาล ผงนัวนิดหน่อย ซีอิ๊วดำ น้ำเปล่านะคะ เฮ้ย ฝนมาแล้ว ฝนตกแล้วทุกคน นี่ นะคะ น้ำมันหอยค่ะ วัตถุดิบก็อยู่ทางด้านหลังนะคะ ก็ยังมีอีกหลายคิวเลยกว่าจะถึงคิวโมนะคะ ร้านเขาเป็นร้านแบบบ้านๆริมทางเลยค่ะ อ่า ใส่ลงไปจ้า หมูกับเครื่องในนะคะอันนี้
เนื้อค่ะ
นี่เป็นเนื้อ
อ๋อ เนื้อเหรอคะ เนื้อกับเครื่องในเหรอคะ
หมูสับเนื้อ
หมูกับเนื้อ
อ๋อ อ๋อ เนื้อกับเนื้อ
เนื้อกับหมู
เนื้อกับหมู โอเค
หมูสับกับเนื้อค่ะ
น่ะ เนื้อสัตว์กับเนื้อ
หมูสับกับเนื้อ
หมูสับกับเนื้อ
เนื้อสับกับเนื้อ เขาบอกมา ใช่ไหมคะ
หมูสับเนื้อค่ะ
อ๋อ หมูสับเนื้อ
เป็นอะไรเนี่ยฮะ
<chuckles> โอ้ย โมวันนี้เออเออเบลอเบลอนะคะ คั่วๆน้ำเนี่ย ทางด้านนี้ก็ นี่ค่ะ อือหือ เนี่ยค่ะ เอาจนแห้งอ่ะทุกคน นะคะ
เยี่ยวมา
อ่า โอ้ ไข่เยี่ยวม้าด้วย อันนี้มีไข่เยี่ยวม้าด้วยนะคะ โอ้ ไข่เยี่ยวม้าก็น่าทานนะ ขายตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
เปิดสองโมงเช้าค่ะ
แปดโมงเช้า
ค่ะ
นะคะ แล้วถึงกี่โมงคะ
อ่าประมาณสี่โมงเย็นค่ะ
สี่โมงเย็นนะคะ อ่า ใส่กะเพราจ้า กะเพราหมูสับไข่เยี่ยวม้าค่ะอันเนี้ย น่ากิน อ่า แล้วคือข้าวก็ไม่น้อย กับก็ไม่น้อยนะ โอ้โห นะคะ นู่นค่ะ คุณลูกเป็นคนคดข้าวนะคะ ตักข้าว เอามา นะคะ นี่
ที่ข้าวเยอะนะกับเยอะ
เออ ทั้งข้าวทั้งกับอะเยอะอะ คือแบบ นี่
คนงานเยอะค่ะ
อ๋อ คนงานเยอะใช่ไหมคะ อ๋อ เลยแบบให้เขากินแบบอิ่มๆ จุกๆ ไปเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม โห ดูดีทุกคน หืม อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาท ดูทุกคนดู นี่ มองไม่เห็นข้าวจ้า ขอบคุณค่ะ อ๋อ พี่ยา พี่ยาขายก่อนหรือว่า
พี่ยาขายก่อนค่ะ
อ๋อ พี่ยาขายก่อน
ยังไม่ได้ผลิต
อืม แล้วเขาก็เลยชวนเจ๊พามาขายด้วยเหรอคะ
พอดีถูกไล่ที่ค่ะเขาเลยชวนมาขายด้วย
อ๋อ อ๋อ เจ๊พาก็ขายอีกที่นึงแต่ถูกไล่ที่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยมาขายตรงนี้ อืม ตรงนี้เป็นที่ของพี่เหรอคะ
อ่าที่ของบ้านฝั่งตรงข้าม
อ๋อ บ้านฝั่งตรงข้าม อันนี้ก็เช่าที่เหมือนกัน
เขาให้ขายฟรีค่ะ
อุ้ยเขาให้ขายฟรี
ค่ะ
สุดยอดเลย โอ้ ไม่ได้เป็นญาติกันด้วย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นญาติกัน แต่แบบเขาให้ขายฟรี คือสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ก็จอดบ้านตรงนู้น เต็มหน้าบ้านเลย
โอ้ นู่นน่ะทุกคนบ้านหลังนู้น บ้านหลังตรงข้ามนะคะ ไม่รู้ว่าถ่ายได้หรือเปล่า ทั้งสองร้านเลยร้านพี่ยาแล้วก็ร้านเจ๊พานะคะ เปิดร้านอาหารตามสั่งได้ไม่มีค่าเช่าที่เลย โอ้โห เบิ่มเบิ่ม นะคะ อืมยังไม่พอ เดี๋ยวนะ สองจานเหรอคะเนี่ย
อันนี้พิเศษค่ะหนึ่งจาน
อ๋อพิเศษหนึ่งจานโอ้โห หมูครึ่งโลเกินครึ่งโลเนี่ย โอ้โห โอ้โห ทุกคนดูพิเศษ อันนี้พิเศษนะจ๊ะ อือหือ แต่ร้านนี้เขาแบบคั่วคั่วเนื้อสัตว์ก่อนนะคะ นี่ อืม น่าสนใจมาก ๆ เลย
อืม
บ้านหลังนี้แบบ
บอกเขาด้วยแล้วแต่สั่งนะอาหารตามสั่งอ่ะ บางคนใส่วุ้นเส้นบางคนไม่สั่ง
อาหารตามสั่งนี่คือแล้วแต่สั่งนะคะ <laughs> ความจริง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่อ้าว นี่ค่ะ อืม นี่ นี่ โอ้โฮ ดูดิเยอะ เยอะแบบเอาเรื่องอะ โอ้โฮ สุดยอด ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
ใครคิดว่ากินไม่ไหวอย่าสั่งพิเศษนะ
เออ พี่พาคะ แล้วบ้านหลังนี้ เรา เรารู้จักบ้านหลังนี้ได้ไงคะ ทำไมแบบเขาให้เรามา
แป๊บนึง
อา ค่ะ ๆ ทำไมเขาให้เรามา
อ่าคือ
ค่ะ
ก็อยู่ น่ะค่ะ อยู่ด้วยกันกับเขาแบบเนี้ยมา ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
อ๋อ ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่ ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่
อืม อ๋อรู้จักตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว
คือตั้งแต่ ค่ะ เขา
อืม
เห็นเขาก็เลย หาที่ทำมาหากินให้เรา
อ๋อ
มีอะไรเขาก็คอยช่วยอะค่ะ
อืม โอ้โฮ เหมือนญาติเราเลยอะเนาะ
ค่ะ ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติ
ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติเลยนะ เขาใจดีมาก ๆ เลย
ใจดีมากค่ะ
อืม สุดยอด แบบเผ็ด
นะคะ
ๆ เอาเผ็ดเลยค่ะแม่ นี่ เผ็ด ๆ เลยทุกคน อืม
อะไรนะคะ
อื้อฮือ แล้วเป็นพริกแห้งด้วยนะทุกคน สะใจมากอะ หมูกรอบทำไมหมดเร็วอะ ทำมากี่โลอะคะ วันละกี่โล?
วันละประมาณห้าโลค่ะ
อ๋อ วันละ ห้า โล อ๋อ วันละ ห้า โล ต้องรีบมานะ หมูกรอบต้องโทรจองก่อนนะทุกคนนะ เออ หมูกรอบนี่ไม่ธรรมดาต้องโทรจองนะคะ
ไม่ใส่น้ำตาล
อืม อา ค่ะ โมชอบจังเลยอะร้านที่แบบผัดแบบแห้งๆอะ ทุกคนดู เสร็จแล้วใส่กะเพราจ้า หอมมากๆทุกคนเขาผัดกันจนแบบหอมอะ โมอยู่ตรงนี้หอมมากๆเลยค่ะ นะคะหนูแล้วข้าวแบบดูคดไว้สิโอ้โห เฉพาะข้าว <laughs> นี่ค่ะว้าว
หมูครึ่งโลจริง
หมูครึ่งโลจริงดู ตักสองทัพพีไปแล้วนะดูทุกคน สามโอ้โหก็คือไม่เห็นข้าวแล้วเมื่อกี้ข้าวก็เยอะนะ ตอนนี้ไม่เห็นข้าวแล้วจ้ะโอ้โห อ๋อนี่ โอ้โหอ่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะน้องแดนมาเสิร์ฟแล้วครับโอ้โหเยอะมากทุกคน นี่ กะเพราเนื้อ
ไก่ทอดเอา
อ่ะ ไก่จ้ะ โคตรน่ากินเลยทุกคน อื้อหือมองไม่เห็นข้าวเรามากินกันเลยนะคะโอ้โห ไหนข้าวไหนข้าวก่อนนะคะ นี่ค่ะโมจะพยายามกินคำเล็กๆนะทุกคนนะ นี่ค่ะอืม
เล็กด้วยเลย
อื้อหือ อืม ชอบผัดกะเพราพริกแห้งที่สุด หอมหอมกระทะอ่ะหอมกะเพราถึงเครื่องเลยอ่ะ คือจัดจ้านครบรสเลยอ่ะ อื้อหือ สั่งเผ็ดได้เผ็ดเลยอ่ะ อื้อหือ อืม ให้เยอะมาก อืม ถ้าใครแบบเผ็ดไม่สะใจนะ ใส่ไปอีกดูเขามีพริกให้นะเนี่ย น้ำปลาพริกเขาแบบพริกเต็มๆเลยอ่ะ แบบเขามีคนงานเยอะเขาเลยต้องขายแบบเนี่ยปริมาณแบบนี้เลยนะคะ ครองใจคนแถวนี้มากว่าสิบปี กินเลยค่ะ อื้อหือ ไข่ดาว ไข่แดง อื้อหืออื้อหือ อืม มาลองมาลอง อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านนะคะหน้าร้านเลยอยู่ใกล้ๆร้านพี่ยาโภชนานะเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ ที่นั่งค่ะทุกคน อยู่ด้านหลังร้านนะคะนี่ บริการมีบริการน้ำดื่มฟรีด้วยนะ